บอ เลือดซิบซิบอยู่ค่ะแม่แม่
เลือด สองแผลเลยครับ
สองแผลเลยนะ
อืม
เด็กๆก็พลอย ตกตื่นไปด้วย ตกใจไปด้วยค่ะคุณแม่ เลยพากันขึ้นนะคะ อ่าเล่นกันละ อือปลาพ่อก็เห็นปลาแล้วนั่นวิ่งอีกแล้วนั่น พ่อพ่อปลา พี่รุ่งพ่อพี่รุ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจ น้องพลายดาวพระศุกร์นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เราก็ออกมาเที่ยวป่ากันนะคะแม่แม่
มาเล่นน้ำยามเที่ยงครับผม
เป็นยังไงพ่อล้วนไปเล่นน้ำเป็นยังไง
โอ้โดนปลาชะโดกัดครับ
<laughs> พ่อเลยพาขึ้นเลยค่ะแม่แม่ เลือดบอ เลือดซิบซิบอยู่ค่ะแม่แม่
เลือด สองแผลเลยครับ
สองแผลเลยนะ
อืม
พ่อโดนปลากัดค่ะแม่แม่ค่ะ เด็กๆก็พลอย ตกตื่นไปด้วย ตกใจไปด้วยค่ะคุณแม่ เลยพากันขึ้นนะคะ อ่าเล่นกันก่อนนะครับอ่ะอ่ะ อยากให้น้องปีนแล้วค่ะ <laughs> อ่ะปีนปีนปีนพี่ ปีนพี่ดวง สวัสดีทุกท่านนะคะ เอา จะลงน้ำมาอีกไหมนี่หืม พี่รุ่งนี่ ไม่เสร็จบอกว่าฉันแวะกินก่อนยังไม่ถึงบ้านเร็วนะคะแม่แม่ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของ พี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจน้องพลายดาวพระศุกร์นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาเล่นน้ำอีกรอบนะคะ เล่นน้ำสนุกกันเลยค่ะแม่แม่
เอาเอาลง
พี่ดวง พี่ดวงตามแต่น้องพี่ดวงเล่นน้ำหน่อยลูก ตามน้องดาวพระศุกร์ค่ะพี่ดวงใจนะคะ
เอา
ให้น้องดาวพระศุกร์เล่นน้ำกับพ่อสิละ อือปลาพ่อก็เห็นปลาแล้วนั่นวิ่งอีกแล้วนั่น พ่อพ่อปลา
ลงไป
พี่รุ่งพ่อพี่รุ่ง
มา ถอยมา มา
ตกใจปลาค่ะแม่แม่
มา
ปลาตัวใหญ่หรือเปล่านะ
มา
พ่อก็โดนไปรอบนึงค่ะ
มา
พ่อไม่พามาเล่นฝั่งนี้นี่พ่อ นี่พามาเล่นตรงนี้ก็ได้ตัว
เอาลง
พ่อก็อยากให้เล่นน้ำนานๆเนาะค่ะอากาศร้อนนะคะแม่แม่
เอาลงแถวนี้
ไหนไหนน้องดาวพระศุกร์อยู่ไหน นั่นนั่นไปตามพ่อแล้วน้องดวง นี่น้องอยู่นี่ค่ะไปเล่นน้ำกับพ่อแล้ว น้องดาวพระศุกร์เล่นน้ำกับพ่อแล้ว แม่แสนพ่อรู้แม่แสนนะตัวดี แม่แสนนี่หาเรื่องแต่จะขึ้นเลยค่ะแม่แม่ เล่นน้ำก่อนแม่แสนรัก
เอาเอา
พ่อขึ้นอีกแล้ว ไล่ลงหน่อยพ่อ ไปแล้วค่ะแม่แม่ขึ้นแล้ว ไม่อยู่กันแล้ว นี่ไม่ใช่ อืมอืมน้องดวง เฮ้ยโอ้โอ้ ลื่น
มามา มา มาแสนนะ มา
พ่อพ่อดูน้องดวงพี่รุ่งเลยพ่อ